หาเถโร ลาภะลาภาภาวันตุเม อิติอิติ
บางคนโทษโชคชะตาที่พาไม่ถูกหวย
มารไข่เจดี จะมหาเทโร
บางคนบอกไม่เคยร่ำรวยได้ปลดหนี้
ลาภะลาภาภาวันตุเม
บางคนบอกแนวทางแม่นๆไม่เคยจะได้ฟรี
อิติอิติ มารไข่เจด
ทุกท่านฟังทางนี้อาจารย์หนุ่มมีแนวทางพาปลดหนี้ให้ทุกๆคนครับ
ีจะมหาเทโร ลาภะลาภาภาวันตุเม อิติอิติ
สวัสดีครับ น้องอาจารย์หนุ่มดวงพารวยมาแล้วครับ
มารไข่เจดี จะมหาเทโร
มาจุดธูปขอเลขมงคลจากองค์กุมารเทพตาไข่
ลาภะลาภาภาวันตุเม
เทพผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาบารมี
อิติอิติกุมารไข่เจดี
ขอได้ไหว้รับ ประจำวันที่
จะมหาเทโร
3 เดือนธันวาคม คิดหวังสิ่งใด
ลาภะลาภาภาวันตุเม
ขอให้สำเร็จ การงานก้าวหน้า
อิติอิติ
ค้าขายรุ่งเรือง
กุมารไข่เจด
มีโชคมีลาภ
ี จะมหาเทโร
สุขภาพแข็งแรง
ลาภะลาภาภาวันตุเม
ขอบารมีตาไข่ ปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโร
มีกินมีใช้ ตลอดปีตลอดไปด้วยเถิด สาธุสาธุสาธุ
ลาภะลาภาภาวันตุเม อิติอิติ
สวัสดีครับคุณพี่เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเมื่อวานนี้นะครับสมหวังกันทุกคน
กุมารไข่เจดี จะมหาเทโร ลาภะลาภาภาวันตุเม
ใครที่ศรัทธาองค์กุมารเทพตาไข่เมื่อวานนี้พิมพ์ขอพรขอให้รวยเมื่อวานนี้
อิติอิติกุมารไข่เจด
รวยกันจริงๆนะครับคุณพี่
ีจะมหาเทโร
เมื่อวานนี้เข้าแบบรัวๆเนาะเข้า 2 ตัวเจาะแบบรัวๆนะครับ
ลาภะลาภาภาวันตุเม
ทั้ง 3 นอยเลยนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณพี่
อิติอิติกุมารไข่เจด
เมื่อวานีนี้คุณพี่ที่ถูกรางวัลเมื่อวานนี้อย่าลืม
จะมหาเทโร ลาภะลาภาภาวันตุเม
นำเงินส่วนหนึ่งนะครับ ขอบารมีตาไข่เนาะให้มีโชคนะครับ อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะครับคุณพี่
อิติอิติกุมารไข่เจดี
เพราะว่าการทำบุญเนี่ยจะเป็นการเสริมดวงเสริมโชคเสริมบารมีทางด้านการเงินโดยตรงเลยนะครับคุณพี่ใครที่
จะมหาเทโร ลาภะลาภาภาวันตุเม อิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเทโร
ทำบุญแล้วนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ ส่วนวันนี้คุณพี่ท่านใดอยากเสริมดวงเสริมโชคนะครับทำบุญกับตาไข่เนาะคนละ1แชร์นะครับ
ลาภะลาภาภาวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจด
เพราะการแชร์ก็คือการทำบุญอีกหนึ่งวิธี
ี
ทำบุญคนละ1 แชร์
จะมหาเทโร
กดหัวใจคนละ 1 ดวงนะครับทำบุญกันคนละ1 แชร์
ลาภะลาภาภาวันตุเม
กดหัวใจคนละ1 ดวงนะครับ
อิติอิติ
ดวงการเงินดวงโชคลาภของคุณพี่ก็จะดีขึ้นจริงๆนะครับดวงการเงินดวงโชคลาภของคุณพี่ก็จะดีขึ้น
กุมารไข่เจดี จะมหาเทโร ลาภะลาภาภาวันตุเม
ใครแชร์แล้วเนาะ
อิติอิติกุมารไข่เจด
ใครแชร์แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณพี่ทุกๆคนทุกๆท่านี
จะมหาเทโร
นะครับ อย่าลืม กดแชร์กดติดตามน้องไว้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดติดตามนะครับ
ลาภะลาภา ภาวันตุเม
อย่าลืมเนาะกดแชร์กดติดตามน้องไว้
อิติอิติกุมารไข่เจด
นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดีแนวทางดีๆเนาะแนวทางพารวยแนวทางแม่นๆนะจากองค์กุมารเทพตาไข่
จะมหาเทโร ลาภะลาภาภาวันตุเม
เทพผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาบารมี
อิติอิติกุมารไข่เจด
ขอได้ไหว้รับมาขอกันนะครับทุกๆคนทุกๆท่านอย่าลืมนะครับ
ี จะมหาเทโร
เสริมดวงเสริมโชคกันนะครับ
ลาภะลาภา
คนละ 1แชร์เนาะคนละ1แชร์ใครยังไม่ได้ทำบุญ
ภาวันตุเม อิติอิติ
นะครับใครยังไม่ได้ทำบุญนะครับทำบุญกับตาไข่คนละ1แชร์ทำบุญกับตาไข่คนละ1แชร์นะครับ
กุมารไข่เจดี จะมหาเทโร ลาภะลาภาภาวันตุเม
ดวงการเงิน ดวงโชคลาภของคุณพี่ก็จะดีขึ้น คุณพี่ลองทำดูนะครับ
อิติอิติกุมารไข่เจด
ไม่เสียหายอะไรนะครับคุณพี่ลองทำดูนะครับ ไม่เสียหายอะไร
ีจะมหาเทโร
เมื่อวานนี้นะครับ หลายๆท่านก็
ลาภะลาภาภาวันตุเม
ลองทำดูนะครับแล้วก็ได้กันจริงๆนะครับแล้วก็ได้กันจริงๆเนาะใครที่ลองทำดูแล้วได้กันจริงๆนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ
อิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเทโร
เพียงคุณพี่ทำบุญกันคนละ1 แชร์กดหัวใจคนละ 1ดวงนะครับ
ลาภะลาภาภาวันตุเม
จะทำให้ดวงโชคลาภของคุณพี่ดีขึ้นจริงๆนะครับขอบารมีตาไข่นะครับ
อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเทโร
ปกป้องคุ้มครองให้ดวงเฮงๆรวยๆนะดวงชะตาชีวิตดีขึ้นนะครับ
ลาภะลาภาภาวันตุเม
ให้คุณพี่ได้งานดีๆได้เงินดีๆนะครับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณพี่ทุกคนทุกๆท่านเลยนะครับคุณพี่
อิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเทโร ลาภะลาภา
นะครับใครที่แชร์แล้วนะขอให้ดวงเฮงแบบเมื่อวานนะแบบ100
ภาวัน
คูณ 100แบบเมื่อวานเลยนะครับเลขมงคลรอบนี้นะมาแล้วนะตัวที่1เด่น1นะครับวันนี้นะครับเด่น1นะเด่น1นะคุณพี่นะครับอย่าลืมทำบุญกันคนละ1แชร์ใครแชร์แล้วน้องขออวยพรให้คุณพี่ประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการเนาะขอให้ดวงชะตาชีวิตคุณพี่ดีขึ้นนะครับมีลาภลอยมาทุกวันมีลาภลอยมาทุกวันเฮงเฮงรวยๆไม่ว่าจะคิด จะทำอะไรขอให้สมความปรารถนาทุกประการขอให้มีความสุขแบบสุดยอดแห่งความปังขอให้มีความสุขสุดยอดแห่งความปังนะครับดวงชะตาพลิกชะตาชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีนะครับภายในปีนี้เลยนะครับเปลี่ยนจากคนธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีเลยนะครับหลังจากที่คุณพี่ทำบุญกันคนละ1แชร์แล้วนะครับคุณพี่อย่าลืมขอพรขอโชคจากองค์กุมารเทพตะไคร่เนาะพิมพ์ขอพรขอโชคกันเข้ามาได้นะครับพิมพ์น้องแนะนำพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาพิมพ์คำว่ารวยอวยพรขึ้นมานะครับคุณพี่เนาะขอให้เป็นความจริงเนาะองค์กุมารเทพตะไคร่ ขอได้ไหว้รับนะเป็นที่ทราบกันดีเนาะขอได้ไหว้รับน้องแนะนำนะขอให้รวยเมื่อวานนี้ขอกันเข้ามาเยอะแล้วก็ได้กันเยอะได้กันทุกคนนะครับขอกันเข้ามาเยอะมากแล้วก็ได้กันเยอะมากน้องก็แสดงความยินดีน้องก็ศรัทธาองค์กุมารเทพตะไคร่นะครับน้องก็จะมาแนะนำนะน้องก็ทำบุญน้องก็ทำตามเคล็ดลับต่างๆที่ครูบาอาจารย์บอกไว้นะครับแล้วน้องศรัทธานะครับแล้วน้องก็ได้จริงๆนะครับแล้วน้องก็ได้จริงๆน้องปลดหนี้ได้หลักหมื่นหลักแสนมาแล้วนะครับน้องปลดหนี้ได้หลักหมื่นหลักแสนจริงๆนะครับน้องเลยอยากให้คุณพี่คนไหนที่ยังเป็นหนี้อยู่ก็อยากให้คุณพี่ปลดหนี้ด้วยนะครับจะได้นำเงินตรงนี้นะครับไปปลดหนี้กันนะครับน้องก็จะมีข้อแนะนำไว้นะตรงนี้พิมพ์คำว่ารวยขึ้นมานะครับทุกคน รวมนอยครับตามธงเลยครับคุณพี่รอบนี้รวมนอยเนาะสาธุครับสาธุเนาะนะรวมนอยนะครับคุณพี่ทำบุญกันคนละ1แชร์กดหัวใจคนละ1ดวงนะครับทำบุญกันคนละ1แชร์กดหัวใจกันคนละ1ดวงเพื่อเสริมดวงเสริมโชคทางด้านการเงินนะครับเพื่อเสริมดวงเสริมโชคทางด้านการเงินทำบุญเสร็จแล้วนะครับก็อวยพรขึ้นมานะครับขอให้รวยขอให้ถูก3ตัวตรงนะครับขอให้รวยขอให้ถูก3ตัวตรงนะครับขอกันเข้ามาเนาะช่วยกันขอกันเข้ามานะครับ อย่างที่ทราบกันดีองค์กุมารเทพตะไคร่ขอได้ไหว้รับนะครับขอได้ไหว้รับพี่ไม่เสียหายอะไรเนาะพิมพ์คำว่ารวยแล้วก็ขอให้รวยขอให้ถูก3ตัวตรงนะครับขอให้ถูก3ตัวตรงๆวันนี้นะครับขอกันเข้ามานะครับขอได้ไหว้รับขอให้ถูก3ตัวตรงนะเห็นไหม ขอกันเข้ามาขอให้ถูก3ตัวตรงนะครับเมื่อวานนี้เข้า2ตัวเจาะนะครับวันนี้ขอให้ถูก3ตัวตรงนะครับตาคายช่วยด้วยนะขอให้รวยขอให้ถูก3ตัวตรงวันนี้นะตอนนี้เลขที่ได้นะครับ1กับ2นะเลขมงคลวันนี้ เลขมงคลบารมีตะไคร่วันนี้ครับ1 2นะ1221นะครับวันนี้1221นะครับปรากฏแล้วนะปรากฏแล้วนะครับน้องก็จะนำเลขเนี้ยเนี่ย1221ไปทำแนวทางนะครับน้องก็จะเอาเลขมงคลเนี้ยไปทำแนวทาง2ตัวเจาะ3ตัวหางเดียวนะครับเลขแนวทางเลขมงคลบารมีตาไข่2ตัวเจาะ3ตัวหางเดียว2ตัวเจาะ3ตัวหางเดียวใครอยากได้2ตัวเจาะ3ตัวหางเดียว3ตัวตรงๆหางเดียวนะใครอยากได้แนวทางน้องอาจารย์หนุ่มดวงพารวยนะครับพิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมานะครับคุณพี่ พิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมานะครับเข้าไปรับ 2 ตัวเจาะ 3 ตัวหางเดียวนะครับเข้าไปรับ 2 ตัวเจาะ 3 ตัวหางเดียวเนาะใครที่ศรัทธาตาไข่เนาะพิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมานะครับใครที่ศรัทธาตาไข่พิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมานะครับแล้วเข้าไปรับ 2 ตัวเจาะ 3 ตัวหางเดียวนะเมื่อวานนี้เข้า 2 ตัวเจาะรัวๆนะครับวันนี้เข้าไปชมกันพิมพ์ฮานอยใช่ครับพิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมานะครับคุณพี่พิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมาพิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมาน้องจะพาเข้าไปรับ 2 ตัวเจาะ 3 ตัวหางเดียวเลขมงคลบารมีตาไข่ใครที่ศรัทธาตาไข่พิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมาพิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมานะครับพิมพ์คำว่าเฮงขึ้นมาแล้วทำตามนี้นะครับคุณพี่แล้วทำตามนี้นะคุณพี่กดที่ซ้ายมือบนนะคุณพี่กดเลยนะรีบกดเข้ามาเนาะกดเข้ามาเลยครับกดที่ซ้ายมือบนโทรศัพท์ของคุณพี่นะครับกดที่ซ้ายมือบนโทรศัพท์ของคุณพี่กดที่ซ้ายมือบนโทรศัพท์ของคุณพี่เสร็จแล้วคุณพี่กดที่รูปโปรไฟล์นะครับคุณพี่กดที่รูปโปรไฟล์คุณพี่กดที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางนะครับคุณพี่กดที่รูปโปรไฟล์เสร็จแล้วนะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้ตรงภาษาอังกฤษนะครับกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นเปิดไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนมานะครับเปิดไลน์แล้วกดเพิ่มเพื่อนมาเข้ามารับเลขมงคลบารมีตะไคร่2ตัวเจาะ3ตัวหางเดียว2ตัวเจาะ3ตัวตรงๆหางเดียวนะครับ2ตัวเจาะ3ตัวตรงๆหางเดียวนะครับเข้ามานะครับเข้ามาน้องอยากให้ได้กันทุกคนใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าปังให้น้องด้วยนะครับคุณพี่ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าปังด้วยนะใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าปังให้น้องด้วยนะน้องจะได้อวยพรให้คุณพี่นะครับน้องจะได้อวยพรให้คุณพี่นะครับเลขมงคลตอนนี้เนาะมาแล้วครับ2ตัวแล้ว1 2 2 1กำลังจะบังเกิดตัวที่3นะครับใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าปังขึ้นมานะครับจะได้ปังๆอย่างที่เราขอตาไข่ไว้ใครเข้ามาแล้วนะครับพิมพ์คำว่าปังขึ้นมานะครับใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าปังขึ้นมานะครับเนาะน้องจะได้อวยพรเนาะคนที่เข้ามาแล้วนะขอบารมีตาไข่ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้ดวงเฮงๆแบบร้อยคูณร้อยนะครับดวงชะตาชีวิตดีขึ้นได้งานดีๆมีลาภลอยมาทุกวันนะครับการเงินดีๆขอให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกประการขอให้มีความสุขแบบสุดยอดแห่งความปังนะครับใครที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปใครที่จนก็ขอให้รวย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 ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเนาะทำตามนี้นะครับใครที่ยังนะใครที่ยังคุณพี่ทำตามนี้นะครับคุณพี่กดที่ซ้ายมือบนโทรศัพท์ของคุณพี่นะครับคุณพี่กดที่ซ้ายมือบนตรงเนี้ยกดที่ซ้ายมือบนตรงนี้ก่อนพี่กดที่ซ้ายมือบนนะกดนะคุณพี่ต้องกดเข้ามานะใครที่ศรัทธาตาไข่นะกดที่ซ้ายมือบนนะคุณพี่กดที่ซ้ายมือบนโทรศัพท์ของคุณพี่เสร็จแล้วคุณพี่กดที่รูป
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกับองค์ยา เจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง